สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องวอลเลย์บอล SPORT Channel ค่ะ คลิปนี้ก็จะนำภาพบรรยากาศการจัดงานขอบคุณนักกีฬา สร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลกนะคะ งานนี้ก็จะเปิดโอกาสให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศเข้าร่วมงาน ผ่านระบบซูมและก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณวิดีโอคอลร่วมแสดงความยินดีกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งจะเห็นได้ว่าช่วงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็มีการวิดีโอคอลเป็นขวัญและกำลังใจให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นประจำ และในส่วนของนายกสมาคมวอลเลย์บอล นายสมพรใช้บางอย่างนะคะ ได้กล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่า ที่จัดงานขึ้นก็เพื่อขอบคุณนักกีฬาและมอบเงินรางวัลให้กับผู้ฝึกสอน นักกีฬาที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ รวมถึงบุคลากรด้านอื่นๆที่มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละทำให้งานของสมาคมวอลเลย์บอลเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ ประสบความสำเร็จและนำชื่อเสียงสู่ประเทศไทยค่ะ และได้มอบเงินรางวัลอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้มอบเงินรางวัลทั้งสิ้น สิบหก ล้านบาท ซึ่งนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้รับรางวัลไปทั้งสิ้น สิบ ล้านบาทค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล และก็แสดงความยินดีกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และก็ขอบคุณนักกีฬาที่ทำให้ เอฟ ซี อย่างเรามีความสุขนะคะ ขอบคุณสตาฟโค้ชและทีมงาน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพานักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า แอดมินก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ